สวัสดีครับ ผมหมีซี๊ดนะครับ วันนี้ผมมาแชร์เมนูข้าวไก่คั่วกระเทียมพริกป่นนะครับ เป็นเมนูง่ายๆ แต่ว่าอร่อยเด็ดมากๆเลย ผมทำแล้วกินแล้วนะครับ มันอร่อยมากๆเลย อยากมาแชร์สูตรให้เพื่อนๆได้ดูกัน อันนี้ผมก็ทำการตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะครับ แล้วก็ใส่เนื้อไก่หั่นลงไปนะ ผมใช้เป็นอกไก่นะครับ เอาไปหมักกับผงปรุงรส ทิ้งไว้ประมาณสัก 10 นาทีแล้วค่อยนำลงมาผัดนะครับ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อไก่เนี่ยจะสุกนะครับ ช่วงเวลานี้ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะ พอเนื้อไก่เริ่มที่จะสุกแล้วให้ใส่หอมหัวใหญ่หั่นลงไปนะครับ ก็หั่นเป็นลักษณะประมาณชิ้นประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปจนกว่าหอมหัวใหญ่เนี่ยจะนิ่มตัวลงนะครับ อันนี้ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งเหมือนกันนะครับ ใครเคยทำเมนูนี้กินแล้วบ้าง คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปนิดนึงนะครับ ตอนนี้หอมใหญ่ก็นิ่มตัวลงแล้วนะครับ จากนั้นทำการปรุงรสด้วยซีอิ๊วหวานนะครับ อันนี้เป็นซีอิ๊วหวานสูตรนึ่งจิ้มนะครับที่ผมซื้อมา ตามด้วยน้ำปลานะ ตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ เพื่อเพิ่มความนัวให้กับเมนูนี้นะครับ ถ้าใครชอบทานหวานนะครับ สามารถปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำตาลทรายได้เลย แต่สำหรับผมเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายเพิ่มแล้วก็ได้ครับ จากนั้นทำการใส่กระเทียมเจียวลงไปและพริกป่นครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน กระเทียมเจียวนี่จะซื้อเองก็ได้หรือว่าจะคั่วเองก็อร่อยนะครับ จะเจียวเองนะ เรียกว่าเจียวเองดีกว่า อย่าเรียกว่าคั่วเลยนะครับ ใช้คำผิดไปนิดนึง โอเคครับ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จะบอกว่าพอใส่พริกป่นลงไปแล้วเนี่ยกลิ่นหอมแล้วก็เพิ่มความเผ็ดแซ่บให้กับตัวไก่คั่วกระเทียมเนี่ยเวลากินจะได้ไม่เลี่ยนนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆตักเสิร์ฟใส่จานได้เลย โหหน้าตาน่ากินมากๆสีสันน่ากินมากๆนะครับ จานที่เห็นอยู่ริบๆข้างหลังนั้นจะเป็นจานผักสลัดนะครับ ที่ผมจะนำมากินแก้มไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะตกแต่งจานด้วยผักสลัดนี่แหละครับที่เตรียมไว้นะครับ ตามด้วยมะเขือเทศลูกเล็กหรือมะเขือเทศราชินีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูข้าวไก่คั่วกระเทียมพริกป่นนะครับ ที่มานำเสนอในวันนี้หวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบ ก็ลองทำตามดู ทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed หมีซีดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ